กรรมมันไม่มาบีบคอเราหรอกนะ ไม่มีหรอกเจ้าเวรนายกรรมมาสั่งเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะ กรรมทุกขณะคือเราสร้างเอง เพราะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม แล้วผัสสะของใครก็ผัสสะของเรา พระองค์บอกถ้าเราเอาตาไปดูอกุศลนั่นน่ะเราก็สร้างกรรมอกุศลให้เกิดขึ้นกับเรา เราเอาหูไปฟังอกุศล ไปฟังเขานินทาว่าร้ายนะเราไปเสพอกุศลเราก็สร้างกรรมของเราเอง นะ ไม่มีใครเอากรรมอกุศลมายัดเยียดให้เรานะ ไม่มี แล้วก็ทำไม่ได้ด้วย โยมสามารถเอาอกุศลไปแปะใส่ความคิดคนอื่นได้ไหมล่ะ ไม่ได้ทำไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครดึงอกุศลออกจากใจเราได้นอกจากตัวเราเอง ใช่ไหมนั่นแหละ การแก้กรรมสิ้นกรรมที่ถูกต้องทำอย่างนี้นะ แล้วไม่ต้องพึ่งพาใครเลยโยมทำเองได้